Mission to the Moon Podcast.
ทะยาน คิดแบบ Startup ทำอย่าง SME มีระบบแบบมหาชน กับผม โทมัส พิเชยน หงษ์ภักดี สวัสดีครับ ผมโทมัส พิเชยน หงษ์ภักดี ประธานเจ้าหน้าที่บริหารของ Anitech นะครับ วันนี้ผมอยากจะมาชวนคุยเรื่องของคิดแบบ Startup ทำอย่าง SME มีระบบแบบมหาชน ว่าแนวคิดนี้จะช่วยธุรกิจของคุณทะยานได้อย่างไรนะครับ วิธีคิดอย่าง Startup คืออะไรนะครับ ผมไม่ได้บอกว่าแนวคิดอย่าง Startup ดีที่สุด หรือแนวคิดแบบ SME ไม่ดีนะครับ สิ่งที่ผมอยากจะบอกคือว่าคิดแบบ Startup ทำอย่าง SME มีระบบแบบมหาชน คือวิธีการที่นำเอาจุดดีจุดเด่นของทั้งสามลักษณะเนี่ยครับของทั้งสามมุมเนี่ยฮะเอามาผสม แล้วก็ทำให้ธุรกิจของคุณไม่จำเป็นจะต้องถูกจำกัดอยู่ในกรอบนะครับ ก่อนที่จะเริ่มธุรกิจนะครับ วิธีคิดแบบ Startup จะช่วยคุณสามารถคิดวิธีในการเริ่มธุรกิจได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ ข้อที่หนึ่งก่อนที่คุณจะเริ่มธุรกิจมองที่ pain point ครับ มองว่าคุณสามารถที่จะเอาปัญหาที่เกิดขึ้นในสังคมเนี่ยครับมาแก้ไขอย่างไร เราจะทำอย่างไรให้ปัญหาที่มันเกิดขึ้นในวงกว้าง แล้วมันยังไม่ถูกแก้ไข หรืออาจจะเป็นสิ่งที่เรียกว่า unmet needs ความต้องการที่ยังไม่มีใครเข้าไปจัดการเนี่ยครับเราจะสามารถเข้าไปแก้ปัญหาเหล่านั้นได้ไหมนะครับ ถ้าเราแก้ได้และมันสามารถกลายเป็นธุรกิจได้นั่นแหละครับมีโอกาสที่ทำให้เราสามารถที่จะเริ่มธุรกิจได้อย่างแข็งแรงนะครับ ข้อที่สองครับ ความต้องการนั้นมีมูลค่าตลาด หรือ market size ที่ใหญ่มากพอที่จะทำให้ผู้เล่นหน้าใหม่ๆอย่างเรานะครับ หรืออาจจะยังไม่มีผู้เล่นในตลาดนั้นเลย เราสามารถที่จะไปแท็บธุรกิจนั้นแล้วสามารถทำให้เราสามารถได้รายได้มากพอที่จะทำให้หล่อเลี้ยงธุรกิจของเราได้ไหม ผมยกตัวอย่างนะครับ อาจจะเมื่อก่อนเคยมีคนมาปรึกษาผมว่าจะทำธุรกิจเนอร์เซอรี่เลี้ยงลูกจระเข้นะครับ มันก็เป็นธุรกิจที่น่าสนใจ แต่คำถามมันคือ market size ของ เนอร์เซอรี่ เลี้ยงลูกจระเข้มันมีขนาดใหญ่เท่าไหร่นะครับ แต่ว่าถ้าถ้าเรามองในมูลค่าตลาดที่มันใหญ่มากพอเนี่ยนะครับผมยกตัวอย่างถ้าย้อนกลับไปที่เรื่องของ pain point เนี่ยตอนที่ Brian Chesky ซี อี โอ ของ Airbnb เนี่ยตอนนั้นที่เริ่มธุรกิจเนี่ยปัญหาเขาเจอจากการที่เขาไม่มีปัญญาที่จะจ่ายค่าห้องตัวเองค่าห้องเช่านะครับก็เลยคุยกับ co-founder ซึ่งเป็นเพื่อนของเขาว่าโอเคงั้นเราเอาห้องของเรามาให้เช่าแล้วกันนะครับก็มองไปที่ pain point แต่ pain point ของการจ่ายค่าห้องของ Brian Chesky ไม่ได้นั่นไม่ใช่ pain point ที่จะทำให้เกิดธุรกิจได้ใช่ไหมครับแต่ pain point ใหญ่ที่เขาไปเจอครับก็คือการที่นักท่องเที่ยวเวลาเข้ามาในเมืองที่เขาอยู่เนี่ยไม่สามารถที่จะหาห้องในช่วงเทศกาลอยู่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเขามุ่งไปที่การแก้ pain point บางอย่าง ก็คือการหาการ turn ห้องต่างๆที่อยู่ในเมืองนั้นเนี่ยเอามาขึ้นเว็บไซต์แล้วก็เปิดให้เช่าได้ โดย market size ครับมูลค่าตลาดที่คนต้องการมาแล้วก็ต้องการที่จะหาห้องเช่าเนี่ยมันใหญ่มากพอที่จะทำให้เขากลายเป็นธุรกิจได้ ปัจจุบันเราก็รู้อยู่แล้วนะครับ Airbnb เป็น ธุรกิจที่มีมูลค่าสูงมากๆนั่นแหละครับเมื่อมองไปที่การแก้ pain point บางอย่างแล้วมี market size ที่ใหญ่มากพอเวลาธุรกิจคุณเติบโตครับมันจะเติบโตได้อย่างไร้ขีดจำกัดมากๆนะครับข้อที่สามครับเป็นปัจจัยที่ก่อนที่คุณจะเริ่มธุรกิจจำเป็นจะต้องหามาและมีให้ได้นะครับก็คือ unfair competitive advantage นะครับ unfair competitive advantage คืออะไรครับมันคือปัจจัยในการแข่งขันบางอย่าง ที่คนอื่นไม่มีครับผมยกตัวอย่างนะฮะเมื่อก่อนเวลาเราเล่นเกมครับ กดสูตรเล่นคอนทราฮะบนบนล่างล่างซ้ายขวาซ้ายขวา บี เอ select start นั่นแหละฮะ สูตรเราโกงเกมครับ ในธุรกิจครับมันไม่มีข้อจำกัดครับตราบใดที่มันไม่ผิดกฎหมายแล้วก็ไม่ผิดจริยธรรมและศีลธรรมคุณจำเป็นที่จะต้องมี unfair บางอย่างที่ทำให้คุณสามารถ jump start ธุรกิจของคุณได้โดยที่ไม่ต้องเริ่มนับตั้งแต่ศูนย์หรือหนึ่ง สอง สามคุณสามารถที่จะกระโดดไปสี่ ห้า หกได้เลยผมยกตัวอย่างนะฮะถ้าคุณทำฟินเทคคุณอาจจะมี partner เป็นธนาคารแบบนี้คือ unfair ที่คนอื่นไม่สามารถจะมีได้หรือ คุณเริ่มธุรกิจคุณอยากใช้ทำธุรกิจในเกี่ยวกับรถยนต์ไฟฟ้าแต่คุณเคยเป็นพนักงานใน Tesla มาก่อนคุณเคยเป็นพนักงานใน Google มาก่อนแล้ววันนี้อยากจะอยากจะออกมาทำธุรกิจบางอย่างที่ใช้แอปในการไปแก้ปัญหาบางอย่างนี่แหละฮะคือ unfair บางอย่างที่ทำให้คนอื่น มองคุณอย่างมีแต้มต่อนะครับตัวคุณเองก็ไม่จำเป็นจะต้องเริ่มนับตั้งแต่ศูนย์ หนึ่ง สอง สามสิ่งที่จะช่วยมากๆนะฮะในเรื่องของการมี unfair advantage เนี่ยก็คือนักลงทุนที่มองเข้ามาครับเพราะว่าไม่มีใครอยากลงทุนในธุรกิจที่ต้องเริ่มนับตั้งแต่ศูนย์ถูกไหมฮะธุรกิจมันก็ต้องมีปัจจัยที่ส่งเสริมมากพอที่ทำให้ธุรกิจเติบโตแล้ว unfair competitive advantage นี่แหละครับคือปัจจัยที่จะส่งให้นักลงทุนอยากที่จะลงทุนในธุรกิจของคุณไม่ว่าอาจจะเป็น unfair ในเรื่องของการมี partner หรือมีเงินทุนสูงมากก็เป็น unfair แต่แน่นอนว่าการมีเงินทุนสูงมากเนี่ยมันไม่ใช่ทุกคนจะสามารถมีได้ แต่การมี partner มี co-founder ที่ดีนะครับหรือมีประสบการณ์นะครับ ในธุรกิจที่เกี่ยวข้องนั่นแหละครับผมแนะนำว่าก่อนที่เริ่มธุรกิจเราควรจะต้องมีข้อสามคือ unfair advantage ให้ได้ก่อนนะครับ ข้อที่สี่ครับการคิดแบบ Startup ครับ คือการคิดให้ไวคิดให้โตครับเพราะฉะนั้น การ scale ครับ การ scale ธุรกิจให้ได้ครับคือสิ่งที่ Startup หรือคนเริ่มธุรกิจทุกคนจะต้องคำนึงตั้งแต่วันแรกของตัวเองแน่นอนไม่ได้หมายความว่าทุกคนจะอยากทำธุรกิจที่มันมีมูลค่าเป็นร้อยล้านหรือเป็นพันล้านคุณอาจจะอยากทำ ร้านอาหารที่มีที่นั่งแค่ห้าที่แต่อยากจะสร้างประสบการณ์ที่ดีที่สุดให้คนที่มากินอาหารของคุณเนี่ยจดจำไปอีกแล้วก็ไปบอกต่อคนอื่นไม่มีที่สิ้นสุดนะครับแต่การสเกลเนี่ยครับธุรกิจโดยส่วนมากครับจำเป็นที่จะต้องนึกถึงการเติบโต เพราะว่าไม่มีทางที่ธุรกิจของคุณจะอยู่กับที่และค่าใช้จ่ายมันจะเท่าเดิมไปตลอดเวลาเงินเดือนที่เพิ่มขึ้นนะฮะการแข่งขันที่มากขึ้นการตัดราคาที่เกิดขึ้นการสเกลจึงจำเป็นมากๆที่ในการเริ่มธุรกิจจำเป็นจะต้องคำนึงถึงว่าธุรกิจที่คุณเริ่มนี้เนี่ยมีโอกาสที่จะเติบโต ข้อที่สองครับการทำอย่าง SME ครับ การทำอย่าง SME คืออะไรครับถ้าการทำถ้าการคิดแบบ Startup คือการคิดให้ไวคิดให้โตการทำอย่าง SME ครับก็คือการทำด้วยใจทำให้รอดนะครับทำอย่างไรครับข้อที่หนึ่งครับเมื่อตอนเราเริ่มธุรกิจนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดมากอาจจะมากกว่ากำไรขาดทุนด้วยซ้ำก็คือ cash flow ครับ ในตอนเริ่มต้นธุรกิจครับ cash flow เปรียบเสมือนกับเส้นเลือด ที่มันส่งเลือดไปหล่อเลี้ยงร่างกายตลอดเวลาธุรกิจยังสามารถที่จะ ตื่นมาตอนเช้าทำงานตอนเย็นเข้านอนแล้ววันรุ่งขึ้นยังตื่นมาทำงานได้ใหม่ได้หรือไม่ cash flow คือตัวหลักเลยครับและการไม่สามารถถ้าคุณไม่สามารถบริหารจัดการ cash flow อย่างเป็นระบบได้ cash flow ขาดช่วงไม่กี่วันอาจจะทำให้ธุรกิจของคุณพังได้เลยผมยกตัวอย่างนะครับในตอนเริ่มต้นธุรกิจคุณมีลูกค้าหนึ่งคนนะครับ คุณขายสินค้าให้เขาคุณต้องมีอาจจะมีการวางบิลเก็บเช็คมี credit term ที่เกิดขึ้นถ้าคุณไม่ได้รับเป็นเงินสด ลูกค้าหนึ่งคนฮะคุณอาจจะจัดการ process พวกนี้ได้ แบบขึ้นใจนะครับไม่ได้ยากเกินไปในการที่จะรู้ว่าวันไหนจะต้องไปเก็บเงินนะครับแต่ถ้าคุณมีลูกค้าเป็นสิบรายเป็นร้อยรายนะครับออเดอร์ที่มีจำนวนมากขึ้น วันที่คุณจะต้องคิดถึงการเก็บเงินลูกค้าวันที่ต้องไปวางบิลวันที่ต้องจ่ายเงินซัพพลายเออร์มันไม่ใช่สิ่งที่จะอยู่ในหัวคุณได้ตลอดเวลาแล้วเพราะฉะนั้นการมีระบบในการดูแล cash flow ที่จะทำให้ cash flow ไม่ขาดช่วงนะครับ คือจุดตัดที่สำคัญที่สุดเลยที่จะทำให้ธุรกิจนั้นไปต่อได้หรือไม่ได้มันเคยมีคำพูดที่ว่า บางครั้งขายดีจนเจ๊งนั่นแหละครับขายดีจนเจ๊งนั่นแหละครับเกิดจากการที่เราไม่สามารถที่จะจัดการ cash flow ให้ต่อเนื่องได้นะครับข้อที่สองครับ ศิลปะที่สำคัญที่สุดครับในการบริหารจัดการธุรกิจก็คือการบริหารจัดการคนนะครับการบริหารจัดการคนครับในช่วงเริ่มต้นธุรกิจนะฮะในการที่เราเป็นบริษัทที่ไม่ใหญ่ ไม่ได้มีจุดเด่น มากที่สุดในอุตสาหกรรมเราคงไม่สามารถที่จะ หาคนที่เก่งที่สุดหรือมีประสบการณ์สูงมากๆในอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องมาทำงานกับเราได้ แล้วจะทำยังไงครับในการทำอย่าง SME เพื่อจะทำให้ธุรกิจสามารถที่จะวิ่งไปได้ หาคนที่เหมาะครับไม่ใช่หาคนที่เก่งที่สุดหาคนที่เหมาะที่สุดกับเราครับคนที่มีใจคนที่สามารถเป็นครอบครัวเดียวกับเราได้ในเชิงธุรกิจในเชิงการบริหารจัดการคนที่มี vision เดียวกับเราคนที่มีคลื่นจูนกับเรานั่นแหละครับคือการหาคนที่เหมาะสมในช่วงเริ่มต้นของธุรกิจหรือการบริหารจัดการธุรกิจที่มีไซส์ไม่ใหญ่นะเพราะว่าคนเหล่านี้แหละจะช่วยสร้างพื้นฐานธุรกิจของเราให้แข็งแรงสร้างวัฒนธรรมขององค์กรให้สามารถต่อยอดรับคนใหม่ๆต่อมาแล้วทำให้ธุรกิจเติบโตได้นะครับ ข้อที่สามครับในการทำอย่าง SME ก็คือ การสร้าง เน้นการสร้างมูลค่าไม่ใช่ปริมาณครับแน่นอนว่าถ้าคุณเป็น อุตสาหกรรมที่เกี่ยวกับการผลิตนะครับ คุณก็อาจจะอยากจะอยากผลิตให้ได้ปริมาณมากๆนะครับเพราะว่าการผลิตให้ได้ปริมาณมากๆมันก็จะได้เรื่องของการประหยัดจากขนาด economy of scale นะครับอาจจะขายได้มากขึ้นได้รายได้มามากขึ้นแต่แน่นอนครับในช่วงเริ่มต้นธุรกิจหรือการเป็น SME เป็นบริษัทที่ไม่ใหญ่ครับการที่เราจะไปมีแข่งด้านขนาดแข่งด้านต้นทุนนะครับกับผู้เล่นรายใหญ่ๆในตลาดเนี่ยมัน มันคือการเอาไม้ซีกไปงัดไม้ซุงและโอกาสที่เราจะพ่ายแพ้ก็มีสูงมาก ถ้าเราเปลี่ยนการมองครับจากการที่จะต้องเน้นผลิตให้ได้มากที่สุด มาสร้างคุณค่าให้ได้มากที่สุดสร้างข้อแตกต่างให้ได้มากที่สุดผมยกตัวอย่าง After You นะครับตอนที่เริ่มต้นเนี่ยก็สร้างร้านอาหารสร้างเมนูที่มันแตกต่างสร้างนิชของตัวเองขึ้นมาและการสร้าง value เนี่ยครับมันจะเป็นการสร้างแฟนคลับนะครับแฟนคลับเหล่านี้แหละครับจะเป็นคนที่เอาสินค้าบริการของคุณไปบอกปากต่อปากถ้าเขามีประสบการณ์ที่ดีกับสินค้าและบริการของคุณนะฮะมันสร้างสิ่งที่มันแตกต่างสิ่งที่เขาไม่เคยเจอมาก่อน นั่นแหละครับคือการสร้างฐานแฟนคลับที่ดีและจะทำให้ธุรกิจของคุณสามารถที่จะสเกลเติบโตได้ในอนาคตนะครับเพราะฉะนั้นมุ่งเน้นไปที่การสร้างคุณค่าสร้างมูลค่าครับอย่ามองที่การสร้างปริมาณเพียงอย่างเดียวเพราะว่าถ้าสร้างปริมาณเพียงอย่างเดียวโอกาสที่เราต้องไปแข่งขันด้านราคาโอกาสที่จะโดนรายใหญ่เหยียบจนไม่มีโอกาสที่จะเติบโตหรือมีที่ยืนในตลาดได้เนี่ยสูงมากนะครับแล้วก็ข้อสี่ครับ การที่เราเป็นบริษัทที่ไม่ใหญ่ครับเราสามารถทำเรื่องนี้ได้ดีกว่าครับ คือการโฟกัสครับการโฟกัสโฟกัสที่อะไรครับ โฟกัสที่ลูกค้าครับ สิ่งที่มันเป็น จุด ตัดระหว่างบริษัทในยุคก่อนกับยุคปัจจุบันนี้ก็คือใครสามารถที่จะโฟกัสได้ลูกค้าได้ดีกว่าคนนั้นคือผู้ชนะและบริษัทเล็กๆแบบเราครับ มันมีความคล่องตัวสูงกว่า มันมีความสามารถในการเข้าไปเข้าใจลูกค้าได้สูงกว่านะครับและเราถ้าเรามุ่งเน้นไปที่การสร้างคุณค่าด้วยโฟกัสไปที่ลูกค้าการที่ออกแบบสินค้าออกแบบบริการบางอย่าง เราต้องไม่เอาตัวเรา เราต้องไม่มองตัวเราเป็นจุด หลักแต่เราต้องมองตัวลูกค้าครับลูกค้าต้องการอะไรวันนี้เขาต้องการเรื่องนี้แต่พรุ่งนี้เขา ความต้องการเขาเปลี่ยนแล้วและเราสามารถเปลี่ยนตามเขาได้นั่นแหละครับคือการโฟกัสที่ตัวลูกค้าและไม่ว่าลูกค้าจะอยู่ที่ไหนเราจะวิ่งไปหาเขาเราจะ เข้าไปหาเขา เราไม่อยู่กับที่ แน่นอนอาจจะใช้เครื่องมือนะครับอาจจะใช้วิธีการบางอย่างที่อาจจะ ใช้ทีมงานหรือจะใช้ผ่านโซเชียลมีเดียหรือจะใช้เครื่องมืออะไรก็ได้ครับที่จะทำให้คุณสามารถเข้าถึงลูกค้าได้นั่นแหละครับคือจุดตัดที่สำคัญของการเป็น SME อย่างที่สามครับการมีระบบแบบมหาชน สิ่งที่สำคัญที่ผมก่อนจะอธิบายก็คือว่าผมอยากให้เราแยกออกให้ได้ก่อนนะครับว่าการมีระบบแบบมหาชนคืออะไร ไม่ได้หมายความว่าการมีระบบคือการจะต้องมีคนห้าสิบคนดูแลระบบมีการลงทุนอยู่ในเซิร์ฟเวอร์เป็นล้านๆนะครับนั่นคือคำว่าขนาดไม่ใช่ระบบนะฮะการมีระบบคืออะไรครับวันที่เราเริ่มต้นธุรกิจวันที่เรามีทีมงานไม่กี่คนฮะ แล้วทีมงานนั้นวันดีคืนดีอาจจะต้องมีการเปลี่ยนคนทำงานตัวเราเองก็จำเป็นจะต้องวิ่งไป พัฒนาธุรกิจให้มันเติบโตมากขึ้นเนี่ยก็ต้องมีคนอื่นเข้ามาทำงานแทนถูกไหมครับ คนที่เข้ามาทำงานแทนครับยังสามารถที่จะรู้ได้ว่าเขาจะต้องเริ่มทำอะไรตั้งแต่จุดที่หนึ่งไปจนถึงจุดสุดท้าย วันที่ต้องคนอื่นต้องมาทำงานแทนเราในบางฟังก์ชันที่เรา delegate งานออกไปมอบหมายงานออกไปเขารู้ได้โดยอัตโนมัติเลยว่าจะต้องทำอะไรบ้างนะครับเพราะฉะนั้นนั่นคือคำว่าระบบนะครับระบบไม่ใช่ขนาดนะครับ ระบบที่เป็นกระดูกสันหลังที่สำคัญที่สุดในทุก ธุรกิจที่ยังเป็นจะต้องมีนะครับก็คือระบบบัญชีก่อนนะครับระบบบัญชีก็สามารถเลือกได้ครับตั้งแต่หลักไม่กี่พันนะครับไปจนถึงหลักหมื่นหรือแม้กระทั่งในปัจจุบันก็มีระบบบัญชีที่ใช้ผ่าน Cloud Service นะฮะก็อาจจะจ่ายเป็นตามจำนวน user ที่ใช้หรือว่าธุรกิจของคุณมี จำนวน transaction ที่ใหญ่มากขึ้นรองรับลูกค้าที่มากขึ้นคุณอาจจะเลือกใช้ระบบ อี อาร์ พี ก็ได้นะครับระบบ อี อาร์ พี ก็เป็นระบบที่เชื่อมต่อระหว่างหลังบ้านกับหน้าบ้านสเกลใหญ่มากขึ้นนะครับแน่นอนมูลค่าในการลงทุนพัฒนาระบบก็สูงขึ้นแต่มันก็อาจจะรองรับการเติบโตได้มากขึ้นการเลือกใช้ระบบแบบไหนไม่มีระบบอะไรดีที่สุดครับมันมีสิ่งที่เหมาะกับคุณมากกว่าเท่านั้นเพราะฉะนั้นเราเลือกระบบแบบไหนอยู่ที่จังหวะ หรือความเหมาะสมของธุรกิจของเราณเวลานั้นๆนะครับอย่างที่สองครับ การประเมินผลครับเป็นเป็นเรื่องที่จะช่วยให้ลดช่องว่างระหว่างตัวผู้บริหารเจ้าของธุรกิจกับพนักงานนะครับทำไมการประเมินผลจึงสำคัญครับ เวลาที่ทีมงานฮะจะต้องไปจัดการ mission บางอย่างนะครับหรือไปจัดการสิ่งที่เราได้มอบหมายไปเนี่ยมันมีโอกาสสูงมากณวันที่เรามอบหมายงานไปกับคนที่เป็นพนักงานคนที่รับมอบหมายไปเนี่ยฮะ ไม่สามารถที่จะ จดจำได้ครับว่าณวันที่เราคุยกันวันแรกเนี่ยคุยกันไว้ว่ายังไงนะครับเพราะฉะนั้นการมีระบบการประเมินผลที่อาจจะเป็นระบบอยู่ในระบบคอมพิวเตอร์ก็ได้หรือจะเป็นเอกสารก็ได้ครับแต่การมีระบบการประเมินผลที่ชัดเจนคนทำงานรู้ได้ว่า เขาจะต้องไปถึงจุดเป้าหมายไหนภายในภายใต้ทรัพยากรเท่าไหร่ภายในเวลาเท่าไหร่เนี่ย เป็นจุดที่จะช่วยให้ธุรกิจของคุณมีความแข็งแรงได้มากขึ้นคนทำงานก็ มีความมั่นใจในการจัดการงานนะครับการประเมินผลถ้าในอดีตเราก็จะได้ยินคำว่า เค พี ไอ นะฮะ Key Performance Index ก็อาจจะกำหนดไปเลยนะฮะถ้าเป็นพนักงานขายก็ต้องทำยอดขายให้ได้สิบล้านร้อยล้านนะครับ ถ้าเป็นพนักงานที่อยู่ในฝ่ายบริการก็อาจจะต้องดูแลลูกค้าให้ได้วันละสิบรายเดือนละร้อยรายแบบนี้เป็นต้นนั่นก็คือสิ่งที่ เค พี ไอ กำหนด ในเร็วๆมานี้เราก็จะได้ยินคำที่อาจจะ popular มากขึ้นก็คือ โอ เค อาร์ นะครับ Objective and Key Result นะครับซึ่งก็จะมุ่งเน้นไปที่การมองการมองหาจุดพัฒนาไปได้ไม่มีที่สิ้นสุดนะครับ ระบบไหนที่ไม่มีระบบที่ดีที่สุดครับมีระบบที่เหมาะสมกับคุณณช่วงเวลานั้นมากที่สุดเลือกใช้ระบบแบบไหนขึ้นอยู่กับตัวเรานะครับ ข้อที่สามครับในการมีระบบแบบมหาชนนะครับคือการควบคุมค่าใช้จ่าย โดยสิ่งนี้ก็เรียกว่าการควบคุม budget นะครับการควบคุม budget สำคัญอย่างไรนะครับควบคุม budget สำคัญตรงที่ว่าเวลาที่เรามอบหมาย mission บางอย่างให้ทีมงานเราไปจัดการหรือแม้กระทั่งตัวเราเองครับ ถ้าบริษัทหรือทีมงานหรือแผนกนั้นไม่รู้เลยว่าเขามีทรัพยากรที่จะสามารถลงทุนใช้ได้เท่าไหร่มีโอกาสสูงมากที่ mission นั้นจะล้มเหลวทั้งในด้านการเข้าไปถึงจุดมุ่งหมายหรือในด้านการควบคุมจัดการค่าใช้จ่ายนะครับ budget ต้องควบคุมตั้งแต่บริษัทนะครับแผนกและก็ตัวบุคคลผมยกตัวอย่างนะฮะถ้าคุณมอบหมายให้แผนกการตลาดนะไปจัดแคมเปญบางอย่างไปทำโปรโมชั่นบางอย่างแต่แผนกการตลาดไม่รู้เลยว่าเขาจะสามารถที่จะใช้จ่ายได้เท่าไหร่ โอกาสที่แคมเปญนั้นจะไม่ประสบความสำเร็จนะครับมีสูงมากนะครับ นี่ยกตัวอย่างแผนกการตลาดอย่างเดียวนะครับในบริษัทมันไม่มันมีหลายแผนกมากและทุกแผนกจำเป็นจะต้องมีทรัพยากรที่ต้องใช้ทั้งในด้านเงินคนนะครับทุกอย่างจำเป็นจะต้องใช้ budget เสมอนะครับเพราะฉะนั้นการกำหนด budget ที่ดีแล้วก็การติดตาม budget ที่ดีโดยกำหนดตั้งแต่แรกเนี่ยจะทำให้คนทำงานไม่จำเป็นจะต้องห่วงหน้าพะวงหลังเขารู้ดีว่าเขาจะต้องใช้ใช้ทรัพยากรเท่าไหร่ เพื่อให้ไปถึงจุดเป้าหมายได้ตัวเราเองหรือว่าตัวเจ้าของธุรกิจเองฮะก็ไม่ต้องไปคอยถามทุกวันนะครับเราสามารถที่จะดูรายงานตอนสุดท้ายหรือเช็คระหว่างทางก็ได้ว่า budget ยังถูกควบคุมอยู่หรือเปล่าให้ประโยชน์ทั้งคนทำงานแล้วก็ให้ประโยชน์กับทั้งเจ้าของธุรกิจนะครับข้อที่สี่ครับสำคัญที่สุดเลยครับในเรื่องของการมีระบบอย่างมหาชนก็คือการจัดการทางด้านภาษีครับเพราะสิ่งที่แน่นอนที่สุดนะครับในชีวิตของมนุษย์คนเราก็คือความตายและภาษี ภาษีเป็นจุดเสี่ยงที่ยิ่งใหญ่มากนะครับที่อาจจะทำให้ธุรกิจของคุณไม่สามารถไปต่อได้ เพราะว่า หุ้นส่วนที่ใหญ่ที่สุดของทุกธุรกิจในโลกนี้ครับ ก็คือราชการเราทุกคนแล้วก็ทุกธุรกิจฮะมีหน้าที่ในการ จ่ายเงินภาษีกลับคืนมาให้กับประเทศนะครับเพื่อจะไปพัฒนาต่อให้กับส่วนรวมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการจัดการด้านภาษีที่ดีจะช่วยรองรับการเติบโตเพราะอะไรครับ เราไม่รู้ครับธุรกิจในอนาคตที่มันเติบโตมากขึ้นเราอาจจะต้องมีการ กู้กู้จากธนาคารมากขึ้นนะครับหรือต้องรับเงินลงทุนจากภายนอกจากนักลงทุนเข้ามาการจัดการทางด้านภาษีที่ไม่ดีเนี่ยแหละครับอาจจะทำให้การเติบโตของคุณสะดุดได้เพราะเวลาที่คุณอาจจะต้องรับนักลงทุนเข้ามาหรือมีการทำ เอ็ม แอนด์ เอ Merger and Acquisition เกิดขึ้นเนี่ย จะต้องมีหน่วยงานภายนอกครับที่เป็นผู้ตรวจสอบบัญชีเข้ามาตรวจสอบธุรกิจของคุณก่อน ประเด็นแรกที่เขาตรวจเลยครับ ก็คือมีการจัดการภาษีไว้อย่างถูกต้องไหม เพราะว่าไม่มีนักลงทุนที่ไหนครับอยากเข้ามาลงทุนในธุรกิจนั้นแล้วก็ต้องรับความเสี่ยง ทางด้านภาษีไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นความผิดพลาดทางด้านภาษีที่ไม่ได้จัดการไว้ดีตั้งแต่ต้น อาจจะทำลายโอกาสในการเติบโตหรือทำลาย โอกาสทางธุรกิจที่ทำให้ธุรกิจของคุณไม่สามารถที่จะคงอยู่ได้ไปเลยด้วยซ้ำนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย การจัดการทางด้านภาษีครับถ้าทำให้ดีจะทำให้การเติบโตนะครับการรับเงินลงทุนจากนักลงทุนภายนอกหรือแม้กระทั่งการที่จะต้องกู้เงินจากธนาคารให้มากขึ้นเนี่ย ทำให้คุณสามารถที่จะทำได้อย่างมั่นใจนะครับแล้วก็หน่วยงานต่างๆที่เข้ามาตรวจสอบ ก่อนที่จะลงทุนหรือก่อนที่จะให้เงินกู้อนุมัติเงินกู้แก่คุณเนี่ยสบายใจไปด้วยนะครับ แล้วก็ทำให้ธุรกิจของคุณไม่ต้องห่วงหน้าพะวงหลังครับ สุดท้ายครับคิดแบบ Startup ทำอย่าง SME มีระบบแบบมหาชน การคิดแบบ Startup ครับคือการเริ่มต้นธุรกิจเราเริ่มที่ pain point เริ่มที่ปัญหาของสังคมนะครับมองดูว่า market size มูลค่าตลาดมีขนาดใหญ่มากพอไหมหาปัจจัยที่เป็น unfair competitive advantage ที่จะทำให้เราเริ่มธุรกิจแบบ jump start ได้โดยไม่ต้องนับศูนย์นับหนึ่งนะครับแล้วก็ scale ธุรกิจได้นะครับผ่านเครื่องมือต่างๆผ่านวิธีการต่างๆที่ทำให้ธุรกิจเติบโตได้ทำอย่าง SME ครับมองที่ cash flow ให้ความสำคัญกับ cash flow ให้มากนะครับเพื่อที่จะทำให้ธุรกิจมันยังมีเลือดหมุนเวียนได้นะครับ ให้ความสำคัญเรื่องคนหาคนที่ใช่ไม่จำเป็นจะต้องเป็นคนที่เก่งที่สุดแต่คนที่เหมาะคนที่ใช่ที่สุดของเราเข้ามาใน ธุรกิจของเรานะครับการเน้นที่การสร้างคุณค่าไม่ใช่สร้างที่ปริมาณอย่างเดียวนะครับเพื่อที่จะสร้างแฟนคลับของตัวเองให้ได้นะครับ การโฟกัสนะครับที่ ตัวลูกค้านะครับปรับเปลี่ยนให้ได้ตามสิ่งที่ลูกค้าต้องการนะครับ แล้วก็การมีระบบแบบมหาชนครับคือการที่ทำให้คนพนักงานหรือคนทำงานรู้ว่าณจุดเริ่มไปจนถึงจุดสุดท้ายเขาจะต้องทำอย่างไรหรือมีการปรับเปลี่ยนคนเกิดขึ้นทำยังไงที่ทำให้การทำงานไม่สะดุดนะครับการมีระบบบัญชีหรือมีระบบ อี อาร์ พี ที่เอามาเลือกใช้เพื่อจะทำให้การบันทึกบัญชีนะครับการที่ออกรายงานทางด้านภาษีหรือรายงานที่จะช่วยวิเคราะห์สามารถที่จะ ทำให้การทำงานไม่สะดุดนะครับการระบบการประเมินผลที่ดีทำให้คนทำงานรู้ว่าตัวเองจะต้องไปถึงเป้าหมายไหนภายใต้ทรัพยากรเท่าไหร่นะครับการควบคุมบัตเจ็ตที่ดีนะครับจะทำให้ คุณสามารถที่จะ บริหารจัดการทรัพยากรต่างๆนะครับและคนทำงานก็รู้ด้วยว่าจะต้องไปถึงเป้าหมายภายใต้ทรัพยากรที่เป็นไปได้เท่าไหร่สามารถที่จะคาดคะเนผลกำไรที่อาจจะเกิดขึ้นได้ใกล้เคียงความเป็นจริงได้มากขึ้นนะครับแล้วก็สุดท้ายการจัดการระบบภาษีที่ดีนะครับจะช่วยให้ธุรกิจของคุณ มีความโปร่งใสนะครับแล้วก็สามารถที่จะเติบโตได้ แล้วก็สามารถที่จะเปิดรับโอกาส นะครับจากนักลงทุนภายนอกนะครับโอกาสที่จะเกิดขึ้นจากการทำ เอ็ม แอนด์ เอ Merger and Acquisition ได้นะครับและทำให้ธุรกิจอาจจะเติบโตได้ไปเป็นบริษัท ระดับ ประเทศบริษัทระดับภูมิภาคหรือระดับโลกได้นะครับ คิดแบบ Startup ทำอย่าง SME มีระบบแบบมหาชนคอนเซปต์แบบนี้ครับผมเชื่อว่าถ้าทุกท่านสามารถที่เอาไปปรับใช้ในการบริหารจัดการธุรกิจหรือใช้ในชีวิตประจำวันได้ผมเชื่อว่าจะทำให้ธุรกิจของท่านสามารถที่จะทะยานได้อย่างไม่มีจุดสิ้นสุดและไม่มีข้อจำกัด หลังจากนี้ครับผมจะขอเชิญแขกรับเชิญที่มีไอเดียและมีมุมมองที่น่าสนใจเข้ามาร่วมแชร์ประสบการณ์ครับและให้มุมมอง ว่าการทำธุรกิจหรือการใช้ชีวิตในอนาคตต่อไปเราควรจะใช้วิธีการแบบไหน แล้วพบกันครับ หลังจากนี้กับรายการทะยานคิดแบบ Startup ทำอย่าง SME มีระบบแบบมหาชนขอบคุณครับสวัสดีครับ
Mission to the Moon Podcast.
ทะยานคิดแบบ Startup ทำอย่าง SME มีระบบแบบมหาชน